จากสงขลาจากนครศรีธรรมราชคราวนี้
มาชุมพร
ไปกันที่จังหวัดชุมพรชุมพรเขต 1ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมเพราะคุณลูกหมีจุมพลจุลใสสสจากประชาธิปัตย์สิ้นสภาพสสโดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
เขตหนึ่ง ใช่ค่ะต้องเลือกตั้งซ่อมค่ะ
คำถามก็คือเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรครั้งนี้ประชาธิปัตย์จะวางตัวใครโดยเฉพาะ คุณจุมพลเนี่ยจะวางตัวใคร
อืมค่ะ
น่าสนใจ
ไปกันที่คุณจุมพลจุลใสเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณจุมพล
สวัสดีครับครับครับผมสสลูกหมีครับ
ครับครับคุณลูกหมีครับเข้าใจว่าเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรครั้งเนี้ย
ค่ะ
สู้กันจริงๆอยู่4เบอร์ใช่ไหมฮะ
สู้หนักๆเลย
หนักๆเนี่ยสู้ๆกัน 4เบอร์ใช่ไหม
<laughs> หนักๆเลยเนี่ย
ครับครับ
ในส่วนของคุณลูกหมีนี่ตั้งใจว่าจะเสนอพรรคประชาธิปัตย์ให้ส่งเลขาตาร์ทลงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อิสระพงษ์มาบอำไพคนนี้เป็นเลขานายกอบจชุมพรเป็นหลานของคุณลูกหมีนี่ใช่ไหมเป็นหลานคุณลูกหมีใช่ไหม
เป็นหลานภรรยาครับเป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานเมียเป็นหลานเมีย
อ๋อหลานภรรยาอ๋อหลานภรรยา
แล้วทางพรรคเขาโอเคแล้วเหรอทางพรรคเขาโอเคจะให้เลขาตาร์ทลงแล้วเหรอ
ก็เป็นกระบวนการของพรรคครับทางนี้ก็ไปสมัครไป ที่พรรคแล้วครับไปแล้ว
โอ้โอ้ คุณลูกหมีได้ส่งชื่อไปที่ผู้ใหญ่เลยนะคือไอ้เรื่องสมัครมันเป็นเรื่องของพิธีกรรม
ถูกต้องครับอันนั้นก็เป็นกระบวนการของทางคณะกรรมการบริหารพรรคก็ต้องทางพรรคก็ต้องมาทำกระบวนการภายในวิโหวตในตามกฎหมายครับ
อ๋อต้องทำ primary vote เนี่ยนะฮะ
อ๋อมี ขั้นตอน
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะอยู่ที่คุณนิพนธ์บุญยมณีกับเลขาพรรคก็คือเสี่ยต่อเนี่ยเขาโอเคหรือเปล่า
ก็ผมฟังดูเขาก็ให้ สิทธิ์ผมเป็นผู้เสนอ ผู้สมัครไปและพรรคก็จะ พิจารณาตามกระบวนการอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคเรื่องของกระบวนการบางครั้งในทางการเมืองนะคุณลูกหมีเรื่องกระบวนการบางครั้งมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมแต่ว่ามันอยู่ที่ผู้ใหญ่ในพรรคมันจบกันหรือเปล่าถ้าจบเนี่ยที่เหลือมันก็จบมันก็ผ่าน
อ๋อให้สิทธิ์ ผ่านเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องยาก
อยู่ที่
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมคือเที่ยวนี้
อืม
ถูกครับ
ทางเสียต่อเขาโอเคแล้วนะ
โอเคครับคุณเฉลิมชัยโอเคครับ
แล้วก็คุณนิพนธ์นะ
อ่าถือ
คุณนิพนธ์ก็โอเคครับ
โอเคแล้วนะไม่มีปัญหานะ
ถือว่าโอเคชื่อนี้
เลขาตาร์ทนะ
ครับ
อืม
ถ้าผมได้คุยกับอาจารย์โทษนะฮะคุณดนัยฮะผมก็ได้คุยกับกราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคคุณจุลินทร์ท่าน
โอ้ ฮะ
ค่ะ
จุลินทร์ก็ท่านก็ ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันครับ
โอ้ครับก็ถือว่าจบแล้วล่ะแต่คราวนี้
ครับ
มีข่าว ล่ามาแรงจริงๆมาแรงว่าน่าจะมีแคนดิเดตอีกหนึ่งคน นั่นก็คือพี่เคร่งผมเข้าใจว่าคุณลูกหมีรู้จักพี่เคร่งใช่ไหม
ชื่ออะไรนะฮะ
พี่เคร่งมีศักดิ์ภักดีคงอ่ะ
มีศักดิ์ภักดีคง
อ๋อรู้จักครับรู้จักครับครับ
อืม
พี่เคร่งนี่อาจจะไม่ popular ในวงกว้างคนกรุงเทพไม่ค่อยรู้จักแกเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าคนที่ชุมพรนี่จะรู้จักพี่เคร่งเป็นอย่างดีเลยใช่ไหม
อ๋อรู้จักครับผมสนิทกันครับ
อ๋อสนิทกันด้วยเหรอ
สนิทกันครับสนิทกันครับ
ตอนนี้พี่เคร่งหรือมีศักดิ์ภักดีคงนี่เป็นที่ปรึกษาของเสี่ยต่ออยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
คุณลูกหมีได้ข่าวและแค่ระคายไหมครับว่าพี่เคร่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของทางผู้ใหญ่ภายในพรรคประชาธิปัตย์
อ๋ออันนี้ก็แต่ว่าพี่แข้งนี่เขาอยู่เขต3นะครับเขต 3
คิดว่าเขาจะลงเขต3ใช่ไหม
ครับครับครับ
หมายถึงสมัยหน้าถ้าเขาจะลงเขาจะลงเขต3ไม่ใช่เขต1
ไอ้นี่ผมยังไม่ชัดเจนนะครับ ครับ ครับ
อ๋อไม่โยกมาลงเขต1นะตอนเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรนี่ครับถ้าพรรคเขาเห็นว่าพี่แข้งเขามีคุณสมบัติดีกว่าของผมก็ไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
โดยส่วนตัวไม่ พี่เคร่งเขาไม่มาคุยบ้างเหรอ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่คุยเรื่องนี้เลยนะ
ครับไม่ครับไม่ครับ
อืม
แล้วก็แปลกคืออยู่ๆไอ้โค้งสุดท้ายเนี่ยข่าวนี้ผมเพิ่งได้มาใน 2-3 วันนี้เอง 2-3 วันนี้เองอยู่ๆชื่อของพี่เคร่งพรวดขึ้นมาเลยผมก็ยังแปลกใจผมก็ยังถาม
ก็
เหมือนอย่างที่ คุณลูกหมีแปลกใจก็คือว่า เขตของพี่เคร่งมันน่าจะเขต3แต่ข่าวที่ได้มา 2-3 วันเนี่ยบอกว่าจะมาลงซ่อมเขต1เป็นการชิมรางประมาณนั้นนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นกระบวนการของพรรคแต่ผมมั่นใจ ในคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้รับปากผมไว้แล้วนะครับ
ค่ะอืม
มันมี
ไม่ว่าเป็นท่านเฉลิมชัยหรือท่านหัวหน้าพรรคเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
โอเคคุณจุรินทร์ก็ดีคุณเฉลิมชัยก็ดีรับปากและจะให้เลขาตัดหลานเมียลงแต่
ครับผม
คืออย่างนี้มันมีข้อมูลใหม่ที่ทำให้ผู้ใหญ่ภายในพรรค อาจจะต้องเปลี่ยนใจมีข่าวเข้ามาว่าอย่างนี้เริ่มเกิดหวาดระแวงตระกูลจุนใส เลือกตั้งสมัยหน้าจะยกตระกูลไปอยู่กับลุงป้อมพลังประชารัฐ ดังนั้นเขาชักจะไม่ happy ดังนั้นเขาจะต้องแสดงอะไรบางอย่างตั้งแต่เลือกตั้งซ่อมแล้ว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับอาจารย์ครับในเรื่องทางการเมือง ผมไม่ได้ติดใจอะไรนี่พูดกันแบบแฟร์ๆกันนะครับคือ
ครับครับครับ
ไม่เป็นกังวลอะไรเลยครับ
ครับ
ชีวิตผมโดนถึงขนาดนี้แล้วถ้าเขาระแวงก็เป็นเรื่องของเขาไปนะครับ
ห้า ห้า
ค่ะ
ผมไม่มีอะไรเป็นเครื่องที่จะยืนยันหรือพิสูจน์ได้แต่ณวันนี้ผมทำอย่างไรก็ตามถ้า
ห้า
เลขาตา ได้ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์ ผมเนี่ยโดนตัดสิทธิทางการเมืองไปพูดไปคุยปราศัยไม่ได้
ห้า ห้า
แต่ในทีมงานของพวกผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าเราไปคิดถึงอนาคตข้างหน้าที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ
โอ้
อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เข้าไปถ้าผู้ใหญ่ก็ไม่ไว้วางใจผมก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะ
ใช่ ใช่
อืม
เราอย่าไอ้เรื่องนี้เราคาดหวังแล้วผมไม่กังวลนะ
น่าเข้าใจ
อ๋อไม่กังวลเลยนะอืม
คือระดับของคุณลูกหมีนี่มันผ่านมาเยอะแล้วล่ะมันผ่านมาเยอะแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่า ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขามีขบวนการ
ครับ
ทุกอย่างถูกต้องเกิดมาทำไมไม่โหวตเนี่ย
อืม อืม
ถ้าของผมชนะนี่ในกรณีถ้าเขาส่ง
อืม
ที่มีศักดิ์นะครับก็ไม่เป็นปัญหาก็คุณต้องมากระบวนการขั้นต้นของภายในโหวตกัน
ฮะ โอเค
อ๋อก็เป็นกระบวนการ ของทางพรรคเหมือนเดิมอืม
primary vote กัน แต่
แล้วก็มันมีกฎหมายมีอะไรพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยึดตามหลักระเบียบแบบแผนอยู่แล้วครับ
โอเค ครับ ครับ ครับครับ
ผมไม่เป็นกังวลตรงนั้น
โอเค
ถ้าเราไปมัวคิดอย่างนั้นก็เดินการเมืองไม่ได้ครับ
โอเคถ้าฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆคุณลูกหมีประกาศกันเสียตรงนี้เลยสมัยหน้าตระกูลจุลใสยังจะอยู่กับประชาธิปัตย์หรือไม่
ก็ต้องดูตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์
คือผมไม่ได้พูดนะเพราะผมเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประกาศหรือไปพูดว่าเที่ยวหน้าผมไปอยู่พรรคโน้นพรรคนี้ผมประกาศไม่ได้เพราะผมโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับ
โอ้ครับครับ
ถ้าวันนี้
ครับ
มันไม่ได้อะครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่ว่า ณวันนี้คือผม
ความหมาย ส่วนได้คุยกับ พี่น้องนะครับอย่างคุณลูกช้างเนี้ย
ครับ
สมัยหน้าเนี่ย แกจะย้ายพรรคไปอยู่ไหนอ่ะ
ณวันนี้ พี่ลูกช้าง ยังอยู่พรรครวมพลังประชาชาติไทยของลุงกำนันครับ
ครับ
อืม
ยังไม่ได้คิดย้ายไปไหนนะครับที่ผมฟังคำพูดเขาดูนะครับ
สมัยหน้าก็ไม่ย้ายเหรอฮะ
สมัยหน้าก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
สมัยหน้านี่ไม่ย้ายเหรอฮะ
ยังอยู่รวมพลัง
อันนี้ผมก็ตัดสินใจต้องไปถามพี่ผมครับ
โอเคโอเค
อ๋ออ่ะ
แต่ว่าณวันนี้เขายังอยู่ที่นี่
ยังอยู่รวมพลังประชาชาติไทย
โอเค ถ้าพูด
เพราะการเมืองถ้าเราไปพูดล่วงหน้ามันไม่ได้ครับคุณดัน
อ๋อการเมืองพูด
อ๋อบริบทมันเปลี่ยนอืม
ล่วงหน้าไม่ได้ต้องดูตามสถานการณ์
เพราะว่าคำพูดมันสำคัญครับคุณดัน
ค่ะ
มันอยู่ตามสถานการณ์ถ้าอยู่แล้วมีความอบอุ่นอยู่แล้วเขาให้โอกาสอะไรมันก็อยู่กันได้
ก็อยู่ได้เออเข้าใจได้
สรุปนะคุณลูกหมีเรื่องของเรื่องชื่อของพี่เคร่งถูกโยนขึ้นมาถูกโยนออกมาก็เพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
เริ่มมีความหวาดระแวงว่ากลุ่มครอบครัวจุลไสยเนี่ยจะยังอยู่กับพรรคในสมัยหน้าไหมเนี่ยมัน
ครับ
เกิดจากความระแวงตรงนี้มันจึงมีข่าวเรื่องของพี่เคร่งออกมา
ก็
อืม
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับอันนั้นก็ว่า
อืม คุณลูกหมีบอกไม่เป็นไรใครจะคิดยังไงห้ามไม่ได้อ่ะ
ใครเขาก็สิทธิ
แต่คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจ
เออ
คือไอ้เลือกตั้งเที่ยวเนี่ยเลือกตั้งซ่อมเที่ยวเนี่ย ผมถามในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วกันนะฮะถูกตัดสินทางการเมืองตรงนี้เข้าใจแต่พูดในฐานะผู้มีประสบการณ์ เลือกตั้งเที่ยวเนี่ยคู่ต่อสู้หลักเนี่ย ใครสู้กับใครประชาธิปัตย์สู้กับใครที่เป็นคู่แข่งหลักจริงๆครั้งนี้
น่ากลัว
ที่เป็นคู่แข่งหลักเนี่ยตอนนี้ที่ผมเห็นเปิดตัวนะครับหนึ่งก็พรรคพลังประชารัฐที่
ก็คือทนายแดง
ทนายแดงคุณชวลิตอาจหารนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็พรรคกล้าและก็มีภูมิใจไทยตอน
อืม
ฮะ
นี้ที่เขาเปิดที่เขากำลัง
จะเปิดตัว
เสนอตัวมาที่เดินหาเสียงที่เราไปเจอไปใดนะครับ
ค่ะ
โอเค ที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดนะฮะ มองจากคนที่มีประสบการณ์เนี่ย ใครค่ายไหนที่ เป็นคู่ต่อสู้ที่หมัดหนักสักนิดหนึ่งหมัดหนักสักนิดหนึ่ง
มาแรง อืม
ขออนุญาตคุณดนัยนะครับผมในฐานะที่อยู่พื้นที่นะครับ
ฮะ
วันนี้เนี่ย พูดนอกเรื่องนิดเดียวนะ
ได้
ตอนนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อม
ฮะ
ไม่ใช่เป็นการเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อ
คนที่ลงบุคคลที่ลงทั้ง 3-4 คนนี่ก็มีโอกาสได้กันเหมือนกันหมดเพราะ
เออ
ไม่ได้ไปเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นการเลือกตั้งแทนสสลูกหมี
ค่ะ
ซึ่งสสลูกหมี
ครับ
โดน ในคดีเรื่องทางการเมืองสสลูกหมีไม่ได้ทุจริตไม่ได้คอร์รัปชัน
ครับ ครับ ครับ
เป็นสู้เมื่อปี56 57เนี่ยคือเป็นความคิดของผมว่าผมทำเพื่อ
โอเค
ผลประโยชน์ของประเทศชาติ
โอเค
อืม
เพื่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเพราะฉะนั้น
โอเค โอเค
เรื่องตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมเลยบอกว่าทุกคนมีโอกาสหมด
โอเค เพราะอารมณ์ของการเลือกตั้งซ่อมนั้นมันคนละอารมณ์กับการเลือกตั้งทั่วไปปกติใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าเป็นการเลือกตั้งใหญ่นะ ความหมายอีกความหมายนึงก็คือเลือกรัฐบาลเลือกนายกถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่การเลือกตั้งซ่อมบางครั้งในทางส่วนตัวรักชอบกันก็ให้กันนิดนึงโอเคมันวัดไม่ได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ดังนั้นทุกเบอร์นะมีโอกาสพลิกได้ทั้งหมดถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
คำถามเดียวที่ต้องถามนะครับคำถามดังต่อไปนี้ โกหมู โกหมู สมบูรณ์หนูนวล
สมบูรณ์หนูนวลอืม
โกหมูเนี่ยเป็นเด็กเสแอดนี่เสแอดนี่เตรียมทหาร12เสแอดนี่เป็นคนของพลังประชารัฐนี่เสแอดเป็นขุนพลภาคใต้คุณคุมพื้นที่ชุมพลระนองในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเด็กเสแอด สลับมาสวมเสื้อ ของภูมิใจไทยและมาลงเขตและย้ายเขตไปลงเขตหนึ่งด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
คือคุณดนัยครับอันนี้ผมคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของพี่แอดนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า คุณสมบูรณ์หนูนวลเที่ยวที่แล้วเนี่ย ลงพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ใช่
เขาก็ได้คือแพ้คู่แข่งไปของพรรคประชาธิปัตย์คือท่านสารูปวุฒิไปประมาณ 6,000 คะแนนนะครับ
ห้า
อืม
แล้ววันนี้คุณสมบูรณ์หนูนวล
ห้า
เขาก็ย้ายไปภูมิใจไทยก็เป็นเรื่องของภายในของเขาผมไม่ไปวิจารณ์ดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็ดีๆกันอยู่ทั้งหมดเลยครับ และก็พี่แอ๊ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ก็ผมก็เคารพคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะเป็นสิทธิ์แต่ละท่านนะครับ
ห้า
ก็อันนี้มันถ้าไปวิจารณ์
ห้า ห้า
เรื่องของคนอื่นมันไม่ดีผมต้องขอโทษคุณดัน
ห้า ห้าโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่ะเข้าใจ
ด้วยนะครับ
แต่ส่วนตัวนะแต่คุณลูกหมีรู้ใช่ไหมฮะมันเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่โดยมารยาทไม่ควรพูด
รู้ครับ รู้ครับ ครับไม่เราไม่พูดดีกว่านะครับ
รู้แต่ไม่พูดอ่ะอืม
แสดงว่าเสแอดนี่ ก็ถอยห่างแล้วสิ
ก็ผมเห็นเมื่อวานที่โทษนะฮะ
ฮะ
ก็ ท่านก็ไปที่อำเภอสวีที่ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาก็ เสียแอดก็พี่แอดก็ไปนะไปต้อนรับก็ในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไป ตรงนั้นด้วยก็ผมก็เห็นตามใน Facebook ในภาพข่าวนะครับอัน
เสแอดไปต้อนรับรัฐมนตรีพิพัฒน์ด้วยเหรอฮะ
รายละเอียด ไปครับไปครับก็เป็นสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ผมเห็นใน
อืม
Facebook นะครับเรื่องอื่นผมไม่ทราบนะครับ
โอเคเข้าใจสรุปนะชัดๆเลยออกหน้าออกตาแล้วไปละ2
ครับ
1ผู้การสุชาติ2เสแอดสรุปได้ดังนี้นะไปแล้ว
ครับครับ
อืม
สาเหตุที่ทำไมจึงไปแล้วมันก็ต้องไปสืบค้น ผู้กองธรรมนัสทำให้เสแอดอยู่ไม่ได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ถูก ครับผม
อ่ะ
<laughs> ปฏิเสธผมบ้างก็ได้
อืม
<laughs> เอากราบขอบพระคุณมากครับเป็นกำลังใจคุณ
คุณชุมพลขอบคุณนะคะ
ลูกหมีสู้ต่อไปขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
คุณอมรรัตน์ครับขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณชุมพลจุนใสนะคะอดีตสสชุมพรเขต1พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ครับ
ด้วยความเคารพนะ ตามรายการให้สนุก ให้ขีดเส้นใต้ที่คำถามนำด้วยนะ
ใช่
บอกเรื่องทั้งหมด
ดูแล้วมันดุดีนะ
บอกเรื่องทั้งหมดแล้วนะ
ดูแล้วมัน
บอกเรื่องทั้งหมดแล้วนะ
ดูแล้วมันดุนะนี่ขนาดแค่เลือกตั้งซ่อมนะถ้าเลือกตั้งใหญ่โอ้ยจะมันขนาดไหน
เรื่องของเรื่อง
อืม
ทีมใต้ดั้งเดิมของพลังประชารัฐมันแตก
แตกละเอียด
โอเค